รีวิวมาม่าต้มยำกุ้งของญี่ปุ่น อันนี้โคกหิ้วกลับมารีวิวนะ ที่ซื้อที่นู่นเนี่ยราคา สองร้อยห้าสิบสี่ เยน ตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าสิบเก้า บาทครับให้ดูหน้าตาก่อนก็จะมาเป็นมาม่าคัพแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเป็นรูปกุ้งมาให้ด้วย ไม่รู้ว่าข้างในมีตามปกหรือเปล่านะ เป็นของนิชชินนะครับ นี่ข้างหลังมีตาธงชาติไทยแบบนี้ด้วย แล้วข้างบนเนี่ยมีซองมาให้ด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าซองอะไรจะเครื่องปรุงหรือเปล่า เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกัน อย่างตรงปกอะเพื่อนๆนึกว่าจะเป็นภาพเพื่อการโฆษณานะ ข้างในเขาก็มีกุ้งกับเห็ดมาให้เหมือนกันครับ แล้วก็พวกเครื่องปรุงอะเขาใส่มาในเส้นแบบนี้เลยครับ มาครับใส่น้ำร้อนแล้วแล้วก็รอให้ครบสามนาทีแล้วแกะดูข้างในกัน โอ้หน้าตาอย่างตรงปก อันนี้คือปกใช่ไหมแล้วดูข้างใน เห็นนะตรงปกวะเขาบอกว่าส่วนมากของกินญี่ปุ่นน่ะจะชอบตรงปกนะตรงปกจริงมาชิมรสชาติกลิ่นหอมกลิ่นใช้ได้เอาลืมปะเราลืมข้างบนนี่อันนี้มันคืออะไรอ่ะเป็นเครื่องปรุงปะไม่แน่ใจแต่บีบดูแล้วลักษณะจะเป็นน้ำน้ำเหลวๆครับหรือว่ามันเป็นซองกันชื้นนะไม่เป็นไรถ้าเป็นซองกันชื้นก็เดี๋ยวรีวิวอีกทีก็รีวิวเข้าโรงพยาบาล แกะเลย อุ้ยมันเป็นอันนี้เพื่อนๆไอซอสต้มยำอะกลิ่นมันออกแนวต้มยำเลยอะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นมาม่าธรรมดาแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลองชิมดูว่ามันเป็นรสต้มยำอยู่แล้วหรือเปล่าชิมน้ำไม่ใช่นะ อืมไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าเป็นมาม่าธรรมดาแต่ไม่ใช่มันจะมีความเปรี้ยวมาอยู่แล้วครับก็คือมีรสต้มยำอ่อนๆอะ
อันนี้น่าจะเผ็ดป่ะเหมือนแบบให้คนญี่ปุ่นแบ่งใส่อ่ะ
เออใช่เพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยกินเผ็ดไงอันนี้น่าจะแบบว่าถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ใส่อันเนี้ยเพิ่มไปน่าจะนะเดี๋ยวลองลองใส่ดู
จะได้ไม่เผ็ดมาก ใส่หมดเลย
หมดเลยเนาะเราเป็นเออเรามันไทยแท้อุ้ยดูแบบเข้มข้นเป็นแบบน้ำพริกเผาอะมีให้นิดเดียวเองแสดงว่ามันต้องเข้มข้นมากแน่เลยบีบใส่แล้วก็จะไม่เยอะนะครับก็จะประมาณนี้เองคล้ายๆน้ำพริกเผาแหละคน
แต่มันไทยแท้
กลิ่นดีขึ้นมาชิมรสชาติกันนี่ให้ดูเส้นก่อนเส้นก็จะออกเป็นเส้นแบบมาม่าเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นเส้นใหญ่มากน่ากินนะกลิ่นหอมไปครับคำโตๆ อืม อืมเฮ้ยครูว่ามาม่าต้มยำกุ้งญี่ปุ่นทำดีเลยกุ้งก็ดีครับจะออกกรึบๆเด้งๆอ่ะคือมีความใกล้เคียงกุ้งจริงเลย อืมซดน้ำดูว่าใส่เครื่องปรุงที่เป็นทางซองแล้วจะเป็นยังไง อืมเข้มข้นขึ้นหอมกลิ่นเครื่องต้มยำรสชาติเขาว่ามีความใกล้เคียงกับมาม่าต้มยำกุ้งของไทยครับก็คือจะมีความเค็มนิดๆแล้วก็มีเปรี้ยวมานิดหน่อยความเผ็ดเนี่ยคงให้กลางๆนะเพราะว่าน่าจะเป็นแบบทำให้คนญี่ปุ่นนะก็เลยไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ที่คงชอบเลยคือตัวเส้นครับเส้นเขาจะออกเล็กๆแบนๆ texture ของเส้นเนี่ยนุ่มมากแต่ไม่ใช่นุ่มจนแบบเละหรือเปื่อยนะนุ่มแบบกำลังดีอ่ะแล้วก็ชอบอีกอย่างก็คือไอ้ตรงที่มีเครื่องอะครับมีกุ้งมีเห็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะอยากกินของแซ่บๆโคว่าอันนี้แก้ขัดได้ดีเลยรสชาติมาม่าต้มยำกุ้งญี่ปุ่นก็ประมาณนี้เลยครับฝากเพื่อนๆกดหัวใจและกดบวกติดตามโคกไว้หน่อยนะครับเผื่อโคกลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับบ๊ายบาย